สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนจ้า มื้อนี้น้องเอสิพามาเบิ่งไก่น้อยจ้า อันนี้เป็นไก่ไข่นะคะ เราจะเอามาเลี้ยงนะคะ ประมาณ10กว่าตัวได้เหรอ ดูนะคะทุกคน ดูมันเจาะอาหารกินแล้วนะ เดี๋ยวเราจะ ทำ กรงให้มันอยู่เนาะ ทำกรงให้มันอยู่นะคะ แล้วก็ นี่เป็น ไก่ไข่นะคะ เป็นไก่พันธุ์ไข่นะคะ สีเหลืองเลย ไก่น้อยของเรานะคะ ก็จะ ไก่ไข่ของเรานะคะ ก็จะไข่อยู่บ่ล่ะพี่น้องจ๋า
ว้าว
ก็จะไข่บ่ล่ะ จะไข่บ่ล่ะไก่ดิ กินเข้าไป มาอยู่ ไปได้บะ หัวเด็ด หัวพี่น้อง ไปเอามาใส่ คุณเอาไปเอาฟางมาใส่
เอามัน
อย่าไปจับมันคุณเอาฟางมาใส่ให้ไก่ ปิ้นจ๋าจับขี้ไก่ซะล่ะพี่น้อง
อะไรไหน
ขี้ไก่
ล้างมือแล้วบ๊ายบาย
เอาฟางมาให้มันทำไม บ่ได้อยู่ดีดอกไก่100บาท ยินสิจัดการ จะร้องทำไม พี่น้องเพิ่นเอาฟางมาใส่ให้ไก่ ว้าเว้าเสียงดังให้จังเลย จักโตดิดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 7 8 19 20
เออ ปาด
แม่หนูนับมันไม่พอมันเยอะเกินไปแม่จ๋าลองนับดู
โอ้ เอ้ย
เยอะมาก1 2 3 4 5 6 7 9 10นับไม่พอ
รับไม่พอ
ช่วยกันด้วย
คืออะไรแล้วรับไม่พอ
โอ้บ้า
ดูมันกินเดี๋ยวเห็นไหมอาหารมันนั่นน่ะ
ช่วยกันกิน
วันดี 100พี่น้องจ๋า
เฮ้ย ไปกินฟองดิ
ไก่วันดี 100 ซ่านปีกคนคือเป็นตาแพงแท้
ขาก็พอหวานนะ อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
ปีกคือเป็นตาแพงแท้เนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะกับน้องแม่เอนั่นเอง
โอ้ปีกเพิ่นเป็นตาสั่งคักเนาะ
โอ๊ยแม่อย่าพูดแบบนี้อย่าพูดแบบนี้เขาจะสงสัยเองนะ
เออ เหรอ
น้องน่ารักกระต่าย
เหรอ
สีเหลืองเหมือนกันฮะด้วย
อืม
น้ำด้วย
เออ โอ้ยมือจะจับอะไรหน่อยเนาะ
ล้างแล้ว
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาออกคลิปครับ วัวกำลังจะคลอดวัวแดงหางดำไหม
มื้อใดสิคลอด
หางดำไหม
ฮะ
เดี๋ยวตามมันอีกครับ
มื้อใดสิคลอดนะ
ที่สี่
ฮะ
หางดำไหม
วันที่เท่าไหร่ก็
ปากดำไหม
วันที่เท่าไหร่นะ
ตาดำไหม
4บ่วันที่4บ่เดือนหน้าบ่
เออจะหยอกกัน้
โอ
จะหยอกกัน
ต้องมีหมอทำคลอดได้ดิ
โอ้ยบ่ได้ยากออกเอาเอง
มื้อนี้เขาไปทำคลอดให้ของผู้ใดก็รอดึงว่าซั่น
บ่
ดึงจังใดก็บ่ออก
ไปดึงมันเฮ็ดหยังมันออกธรรมชาติอยู่นี่
มันโตบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้ไก่พึ่งมาใหม่นะคะ ใช่ไหมแม่
ไก่บ้าใบ ไปเอามาอีกเลยน่าจังลังดิ
เอ้ย โอเค
<laughs> ลังละ 100
วันนี้แม่จ๋าเลี้ยงนะกันแม่เป็นคนเลี้ยงนะ
เลี้ยงจักเดือนดิพ่อใหญ่
แล้วแม่เลี้ยง
เลี้ยงจักเดือนดิไก่อันนี้ พี่น้องเลี้ยงจักเดือนมันจังสิไข่หูบ่นะ
ฉี่วันได้ไหม
ไผรู้คอมเมนต์มาได้เด้อนะทางใต้เด้อจ้าเด้อ
กดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
อยากรู้ว่าจักเดือนเนาะว่าใจสิอั่นอ
ไก่ 3 เดือนพอสามารถ
กดไลค์กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ
อกไข่ ซื้อแบบอัน
ทุกคน
ซื้อแบบอันไข่มาโหลดเนาะพญาเชียง
3 เดือนก็ลองมึงกันแล้ว10 ตัวนี่สิเหลืออยู่ดอก2 ตัว
เออ ซื้อแบบไข่มาโหลดเนาะ
เหลือ
ตัวละเท่าใด100กว่าบาทอะตัวละจักบาทเนาะ
180 180 บาท
เออ สัก10ตัวนี่เนาะตื่นขึ้นมาเห็นไข่โหลด <laughs> อันนี้ก็เรียกอยู่ว่า จักเดือน3-4 เดือนแหละ ไก่ตีกับมีได้พี่น้อง งามงาม โอ้ยจานเลี้ยงเพิ่นอะดิ เป็นลาย จานเพิ่นกวนน้ำ อ้าวไก่ไปเฮ็ดเล่นสไลเดอร์แล้วบาดนี้ เอ๊ะ ไก่ไปเล่นเล่นเล่นฟางเจ้าเคลียร์แวะๆอยู่พุ่น ไก่ไปเล่นฟางเคลียร์แวะๆอยู่พุ่นพี่น้อง พุ่นไก่เพิ่นคักขนาด พุ่นมาขึ้นไปพุ่น ไก่ตีหางเขียว โอ้งามคักไก่ตี 3ตัวดิ
อุ้ยแม่ อุ้ยสวยมากเลยนะ
อ้าลูกไก่ก็มีนั่น ลูกไก่ตีได้ดิ
หนูอยากตรงนี้
ลูกไก่ตีพุ่น ยอด สิก็สับ
อุ้ยมีคนตาย
รถ บ้านนอกอีหลีวะ
ต้นงามมากเลยแม่ แม่ต้นอะไรเนี่ยถ่ายลุงสวยมากเลยงามมาก
บรรยากาศ บ้านนอก บรรยากาศบ้านเอง
จะกลับบ้านหนึ่งจะกลับบ้านหนึ่งก็ได้
ออกพรรษาแล้ว คำว่าบ่มีหยังดอกพี่น้องจ้า อยู่แบบบ้านๆชิวๆนะคะ เอาไฟใหม่อย่างออกกองขยะ นี่ คอกวัวของเรา ไปเด็ดดอกไม้เด็ดให้ยัง ไก่หน่อย อย่าเล่น
รถถังด้วยค่ะ เฮ้ยลูกแมว
โอ้ยบ่อยู่บ่เซาแท้เนาะกับทางโค้งนี่เนาะ มาจอบกบพี่น้อง กบมันลอย
นี่นะคะพี่น้อง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะพี่น้อง ก็จะ
กบง่อย ตัวบักใหญ่หนึ่ง กบเพิ่นง่อยพุ่นตัวบักใหญ่ อ้า เห็นแล้วกบ เบิ่งกบพี่น้อง หน้าบ้าน บ่มีหยังพี่น้อง ทางโค้งพอดีหน้าบ้าน ทำคลิปปกติ คลิป ถ่ายไปเรื่อยนะคะ แล้วมันกบใหญ่ก็
ได้โปรด
เฮ็ดแข้งหลายกบมันสิลง นั่น กบมันสิโดดออกนี่ ว่าแขนหลุดละบาด